ไม่เป็นหมดทุกอย่างเลย อ๋อมันอาจจะ เอาเลยครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ mod RLCraft เป็นเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อยนะครับพอดีนกมันร้องนะฮะ โอเคครับผมก็ในคลิปนี้นะครับเราจะไปล่าเจ้ามังกรกันนะครับ ก็ สิ่งที่ผมจะเตรียมไปนั่นก็คือเป็นหน้าไม้นะครับจริงๆแล้วผมทำคลิปล่ามังกรไปแล้วนะ คือ อ่าผมมาลงคลิปฆ่ามังกรไปตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันก็ทรหดอดทนเหลือเกินแบบตายรัวๆเลยนะครับแต่ว่าคลิปนั้นมันผมมันมีปัญหานะครับผมก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับผมแล้วก็ของผมที่เตรียมไปก็ประมาณนี้ครับ ตอนที่ผมไปล่ามังกรคลิปที่ผมอัดแล้วมันไม่ได้ลงอ่ะตอนนั้นผมใช้เป็นลูกธนูเพชรนะครับก็คือใช้คันธนูเพชรนะครับแล้วก็ลูกธนูเพชรแต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ยิงธนูไม่ค่อยแม่นนะครับแล้วมันก็ไม่ค่อยจะโดนนะครับผมก็เลยหันที่จะมาใช้หน้าไม้นะครับเพราะว่าหน้าไม้เนี่ยมันลูกลูกอ่าลูกธนูหน้าไม้มันไปค่อนข้างตรงกว่านะครับมันก็เลยแบบว่าสำหรับผมนี่คือมันจะดีกว่านะครับมันจะได้แบบไม่แบบ ไม่ไม่เสียลูกธนูเยอะจนเกินไปนะครับส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ที่มันวิ่งวิ่งอยู่ออกไปไหนละ อ่าอันนี้ผมก็ใส่เกราะให้เจ้าอันนี้อันนี้ไปแล้ว ก็ไม่ต้องสืบนะครับว่าลูกธนูผมมาจากไหนก็แค่จากพวกนี้นะครับผมไป ไปเอามาแล้วผมก็ฟาร์มแล้วก็พอพอมันออกลูกออกอะไรเยอะผมก็ฆ่าเอาเอาขนนกนะครับส่วนในตัวนี้ที่มันวิ่งอยู่ผมไม่รู้ว่ามันมายังไงนะคือผมผมได้จากไข่ไก่หรือไข่อะไรไม่รู้อะแล้วผมก็โยนออกมาเว้ยมันก็กลายเป็นไอ้ตัวเนี้ยแล้วผมก็แบบ มันก็กลายเป็นแบบเป็นลูกน้องผมเลยนะกดสั่งกดอะไรได้ครับ แล้วคือตัวมันโหดมากนะมันโตไวมากแล้วแบบพลังมันก็คือแบบปล่อยลำแสงพิฆาตอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็นอนกันก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะ ดูว่าเราจะเอาอะไรกันไปบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือ double พาสตยาแล้วก็อันนี้เป็น อันนี้เป็น teleport กับ จุด spawn คือจุดเกิดแต่ว่าผมน่าจะไม่ได้ใช้อันนี้ก็จะเอาไปเก็บเลือดมังกรนะครับหวังว่าผมจะได้เลือดมานะครับ ขอเลือดมังกรที่ไม่ใช่เลือดผมนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่เก็บลูกธนูนะครับ ส่วนที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับคงไม่มีอะไรมากแล้วเพราะว่า ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้มันดีเอาละอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมขอเอาธนูลูกธนูเราออกมานะครับ โอเคแล้วเราก็กินน้ำก่อนนะครับหิวน้ำ โอเค เจ้ามังกรนะครับที่ผมจะไปจัดการมันคือจริงๆผมไปมาตรงนี้ตรงเนี้ยมันมีสองตัวนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปเอาไอ้สีเขียวก่อนละกันเพราะว่าสีเขียวมันมีตัวเดียวแต่ปัญหาคือผมอะตายไปสองรอบ ก็คือไอคลิปที่ผมอัดไว้นั่นแหละแต่ว่ามันมีปัญหาก็เลยไม่ได้ลงแต่ผมมาฆ่ามันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดการมันอีกรอบหนึ่งนะ ดูว่ารอบนี้จะไหวไหมเพราะว่ารอบนั้นผมเอาลูกธนูเป็นลูกธนูไอ้เจ้า ลูกธนูเพชรไปแล้วมันยิงไม่ค่อยโดนครับมันมันลูกธนูมันหมดก่อนแล้วคือมังกรมันจะตายแล้วผมก็เลย บินไปแล้วเอาแบบขี่นกไปแล้วก็เอาดาบไปฟันมันนะแต่ไม่ได้เลยครับคือแบบมันพ่นไฟทีเดียวผมตายเลยนะมันโหดมากเลยครับ เห็นเหมือนว่ามังกรนะครับมันมี tier ด้วยนะแบบ tier หนึ่ง tier สอง tier สามอะไรประมาณนี้ผมน่าจะเจอแบบตัวโหดๆเลยอะ แต่ผมคิดว่าไม่ว่ามันไม่ว่าตัวไหนคือขึ้นชื่อว่ามังกรมันก็โหดอยู่ดีอะ อ๋อคอมมันช้านะครับมันโหลด map ไม่ค่อยทันนะครับ อยากจะไปทำซีรีส์อื่นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยคือ RLCraft mod มันเยอะนะครับมันก็เลยทำให้เวลาเล่นเนี่ยมันอาจจะแบบแบบไม่ค่อยโหลดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยากที่จะไปทำซีรีส์อื่นนะครับอาจจะมีอีกไม่กี่คลิปก็ซีรีส์นี้ก็น่าจะจบแล้วล่ะนะครับอาจจะแบบ อ่าผมอาจจะไม่ได้ไปแบบทำอะไรหมดทุกอย่างใน RLCraft นะเพราะว่ามันเยอะจริงๆครับ เอาละ ถึงละ เอ่อ นั่นไง นั่นคือเจ้ามังกรที่ผมจะจัดการมันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ผมขอปรับตั้งค่าก่อนวิดีโอเป็น เป็นแปดแหละเดี๋ยวเยอะกว่านี้แล้วมันจะมีปัญหานะครับ ยิง หรือว่าผมก็ผมก็ยิงไม่โดนอยู่ดีวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ผมอันนี้คือครั้งแรกนะที่ผมใช้อะเฮ้ย หรือผมก็ไม่เป็นหมดทุกอย่างเลย อ๋อมันอาจจะ <coughs> ผมคิดว่ามังกรเลือดมันน่าจะไม่รีนะเพราะว่าตอนที่ผมจะ ผมไอ้รอบก่อนที่ผมจะมายิงมันอะเลือดมันเหลือกระต้อยเดียวครับไอ้รอบที่ผมลงอัดคลิปแล้วแต่ว่าคลิปมีปัญหาเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วผมก็ตาย แล้วผมก็ไม่ได้กลับมาฆ่ามันแล้วทีนี้ผมก็มาทำคลิปอีกรอบนึงแต่ประเด็นคือมันโดนนัดเดียวมันแตกเลย น่าจะเป็นเพราะเลือดมันยังไม่ได้รีนะครับ โอเคครับได้มันได้น้ำ มันได้กี่ขวดอะ เราได้ขวดเดียว โอเคได้ประมาณห้าขวดนะครับ เสียงอะไร ไว้ครับ ไม่ได้หัวใจอ่ะโอ้โหหัวใจไม่ได้เลย ผมอยากได้หัวใจมังกรอ่ะมัน เอาไปทำที่เก็บน้ำได้เยอะเนี่ยเจอมาแล้วเนี่ยนี่มันมีสองตัวนะครับ อันตรุย เดี๋ยวรอแมปมันโหลดสักแป๊บหนึ่ง เอออยากไปทำซีรีส์อื่นแล้วซีรีส์นี้กินสเปคจัด อู้แต่มันตัวใหญ่อยู่นะแล้วมันทำอะไรอยู่ข้างล่างวะนะ ปึ๊บ โกรธเกลียว ปึ๊บ ติดบั๊กเหรอ ชอบเลยครับอย่างนี้ บั๊กบั๊กเนี่ยที่ชอบของฟรี ไม่มั่นใจว่าต้องใช้กี่ลูกเฮ้ยผมกดเมาส์มันรวน อย่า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  อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ มันยิงง่ายกับธนูเยอะครับ เฮ้ยหรือเปล่า ผมลองยิงตรงตรงตัวเลย อ่าต้องขึ้นอีก นิดนึง ปึ๊บ เฮ้ยอย่าหมุนดิ ปึ๊บ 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 ความเร็วมันมันเยอะกว่าแบบว่า ลูกธนูมันแบบไปถึงตัวเร็วกว่า ปึ๊บ เฮ้ยมันมันไม่โดนนะ อ่าเรียบร้อยครับผม เนี่ยมัน แล้วมันอยู่ใต้น้ำด้วยนะ อาจจะได้อีกนะเดี๋ยวผมขอ มันเอ้ยเดี๋ยวนะไอตัวเก่าที่เราฆ่ามันมันไม่ได้หนังนี่ใช่ไหม แล้วเราจะเอาหนังมังกรยังไงอะ ผมคลิกเลยได้ไหม โอ้ ไม่เป็นอะไรวะตัวผมมันโดนน้ำไม่ได้วะ ผมไม่รู้ว่าทำไมมันโดนน้ำไม่ได้อะ ตัวข้างบนเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ยหัวใจหัวใจ เฮ้ยโอ้โหกูก็จะตายด้วย โอ้ ถ้ามีเสียงแมวเข้าก็ขอไปเลยแบบเสียงแมวมันอาจจะแบบอันนี้อุ้ยนี่ได้เยอะยี่สิบสาม อาจจะเป็นตัวโหดก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ต้องเล็งเลยนะไอ้แบบไม่ต้องกะระยะครับเล็งให้มันตรงตัวก็พอ เพราะลูกธนูไปไวมาก หวังว่าจะไม่ยากนะ ตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่วะลูกธนูเรา ผมเตรียมมาร้อยกว่าลูกอะ ถ้าใช้หน้าไม้ก็น่าจะประมาณ ถ้าโดนทุกเม็ดผมว่ามันน่าจะ ชุดหนึ่งกับอีกนิดหน่อยปะ แสดงว่าตัวนี้ผมน่าจะแบบไม่พอนะ ตัวมันก็ดำด้วยแถมมืดอีกตอนนี้ เฮ้ยหืมไม่โดน ปุ๊บ มันจะปะเฮ้ย หมดแล้วเดี๋ยวผมเอามาอีกก่อน เหลือชุดหนึ่งอะ นี่เนี่ย จัดเข้าไป ปุ๊บ เรียบร้อย ตายแล้วใช่ไหม ใช่หรือเปล่า โอเค มันมีปะ เหมือนจะ เชี่ยตัวใหญ่เหมือนกันนะตัวนั้นอ่ะโอ้โหโอ้โห เรื่องอยู่นั้นอ่ะ โอเคผมได้หนังกูได้หนังเยอะมากอ่ะ คุ้มนะอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เอาเลือดก็ได้ถ้าสมมติเอาเลือดอ่ะมันจะ มันจะทำให้หนังอ่ะมันมันเหลือมันจะเหลือแต่กระดูกใช่ไหม ถ้าเอาเลือดอ่ะ เออผมก็เลยลองกดแบบไม่ต้องใช้ขวดอ่ะแบบไม่เอาเลือดอ่ะเอาแต่เนื้อเลยเอาแต่หนังเลย โอ้ยเฮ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 ้ย ฉันแค่อยากรู้เฉยๆนะ โอ้ยก็แค่อยากรู้เนี่ย โอเคเรากลับบ้านกันก่อนนะครับไปจัดแจงของอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเคถึงบ้านแล้ว โอเคจัดแจงของให้เรียบร้อยเออออกมาก่อน ส่วนไอ้ตัวนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ นอนก่อนแล้วกัน โอเคเรามี อืมแคนทีนอะแต่ว่าผม ถ้าจะไม่ผิดมันใช้ของมังกรทำได้นี่ไง ใช้หัวใจใช้หัวแล้วก็น้ำมัน โอเค ปุ๊บเรียบร้อย เป็นเป็นเหมือนแบบว่าหัวใจมังกรเอาไว้เก็บน้ำแบบมันจะ มันจะเก็บน้ำได้เยอะกว่านะครับ แล้ววิธีการทำให้มันสะอาด มีไหม หรือเรากินได้เลยวะ อาจจะกินได้เลยนะแบบไม่ต้องแบบ ทำให้มันสะอาดอะ โอเค เราจะ ย้ายที่เก็บของหน่อย จริงผมจัดที่เก็บของมาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ไปเอาของไปเก็บสักทีนะครับ มันเยอะเกินนะครับ เราก็ได้ทองได้อะไรมาด้วย ต้องเอาทองอะไรไปเก็บก่อน โอเค ตอนนี้ผมต้องอัพเวลนะครับเพื่อที่จะใช้ดาบมังกรให้ได้นะคือผมทำดาบไปแล้วแหละแต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ผมเวลยังไม่ถึงอ่ะ ผมทำดาบไว้เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับมันเป็นดาบอันนี้ Flame Dragon Bone Sword นะครับเป็นดาบกระดูกมังกรนะไฟนะ ก็ยังใช้ไม่ได้นะเพราะว่า attack ขาดอีกเวลเดียวนะครับ เอาละครับผมก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับเกม Minecraft นะครับ Modpack RLCraft กันนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับผมเพราะว่า ผมอยากที่จะจบซีรีส์นี้ไวๆนะครับเพราะว่าผมอยากที่จะทำซีรีส์อื่นเพราะว่า ซีรีส์ RLCraft มัน mod ค่อนข้างเยอะนะครับผมมันทำให้คอมพิวเตอร์ผม lag นะครับถ้าเป็นซีรีส์อื่นอาจจะทำให้ ผมอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับโอเคครับผมก็คลิปนี้สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย